สวัสดีค่ะ ดาราก็สิบมาแล้วค่ะ ยลโฉมหน้าล่าสุดแอ๊วอำภา หลังศัลยกรรมเด็ดกระชากวัยเลขหก หน้าใหม่กระชากวัยเลขหก เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย คำนี้ใช้ได้กับใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะ เช่นเดียวกับนักแสดงรุ่นใหญ่แอ๊วอำภาภูษิต ที่ปัจจุบันวัย หกสิบสอง ปีแล้วแต่ก็ไม่ยอมหยุดสวย ตัดสินใจขึ้นเคียงทำหัตถการ หก อย่าง อาทิ ผ่าตัดถุงไขมันใต้ตาพร้อมขูดสารบริเวณใต้ตา แล้วมีการเย็บแนวขนตาล่างกับแนวขนตาบน ดึงหน้าแบบ FaceLift Up ทั้งหมด สาม ส่วน บน กลาง ล่าง ดึงคอ คือการเอาเหนียงออก ตัดแต่งไขมันใต้คาง และไขมันแผลที่เป็นคีลอยด์ข้างใบหูจากการดึงหน้าครั้งเก่า ล่าสุดหนึ่งเดือนผ่านไปค่ะ หน้าเริ่มเข้าที่แล้ว โดยปุ้ยพิมลวรรณ ผู้บริหารคลินิกความงามแห่งหนึ่ง ได้อัปเดตหน้าแอ๊วอำภาดูสวยขึ้น กระชากวัยเหมือนกลับมาเป็นสาววัยเลขสี่อีกครั้ง เรียกได้ว่าแฮปปี้สมกับที่ยอมเจ็บตัวเลยละจ้า ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราก็สิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ